กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมแอปนะครับวันนี้นะฮะมีความท้าทายใหม่มาให้ผมทดสอบอีกแล้วนะเนื่องจากที่ทำงานของผมเนี่ยจู่ๆนะครับแอร์ก็เกิดเสียขึ้นมาโดยเมื่อดันเบรกเกอร์นะครับขึ้นเป็น on นะปรากฏว่าเบรกเกอร์ตีกลับแสดงให้รู้นะครับว่าภายในเนี่ยมันมีการลัดวงจรวันนี้ผมก็จะทำการมาลื้อดูนะครับว่ามันมีจุดไหนที่มันเกิดการลัดวงจรทำให้แอร์ไม่ทำงานนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะเริ่มต้นนะผมก็จะทำการถอดเจ้าตัวฝาครอบของเจ้าตัวคอมเพรสเซอร์ที่อยู่ด้านนอกอาคารนะครับซึ่งมันก็จะมีน็อตยึดไว้นะครับทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าเมื่อเราคลายออกเสร็จปุ๊บมันก็จะมีฝาประกับทั้งด้านขวาและก็ซ้ายนะครับก็มันจะมีร่องนะครับก็ให้ใช้ไขควงปากแบนหรือแผ่นเหล็กปากแบนนะครับในการค่อยๆดันมันออกฝาประกับก็จะเอาออกได้พอเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นน่ะก็ไปคลายน็อตที่อยู่ด้านหลังของเจ้าตัวฝาด้านหน้าเราคลายออกเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถดึงฝาครอบทั้งหมดออกจากตัวคอมเพรสเซอร์ตรงนี้ได้นะครับคำเตือนนะครับก่อนที่จะไปยุ่งกับระบบไฟฟ้านะฮะเพื่อนๆต้องทำการตรวจเช็คให้แน่ใจนะครับว่าเบรกเกอร์มันยกขึ้นก็คือไม่มีไฟฟ้าเดินมานะครับถ้าเกิดมีไฟฟ้าเพื่อนอย่าไปแตะต้องโดยเด็ดขาดนะครับนี่ก็คือสภาพภายในอย่างที่เห็นนะฮะก็ฝุ่นจับเต็มไปหมดนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันช็อตนะครับก็หลักๆแล้วที่มันจะมีน่าจะช็อตก็คือ1สายไฟ2พวก capacitor นะครับ3คอมเพรสเซอร์4นะครับพัดลมช็อตเดี๋ยวผมก็จะไล่ดูทีละตัวนะอันนี้ก็จะเป็นแผนผังของการเดินสายของตัวคอมเพรสเซอร์นะครับถ้าใครดูเป็นก็ต่อตามที่เขาระบุไว้นะฮะก็จะถูกต้องที่สุด ลำดับต่อไปนะครับผมก็จะทำการถอด capacitor นะครับตัวสีดำเนี่ยก็เป็น capacitor ของพัดลมส่วนสีเงินนะครับก็จะเป็น capacitor ของคอมเพรสเซอร์เหตุผลที่ผมจะต้องถอดเจ้าตัว capacitor ออกมานะครับเพื่อผมต้องการจะต่อแยกสายนะครับเพื่อเช็คไฟเข้าของแต่ละระบบเช่นพัดลมกับคอมเพรสเซอร์นะครับว่าตัวไหนมันเกิดการลัดวงจรเกิดขึ้นนะครับอันนี้ผมทำการถ่ายไว้ก็เพื่อจะให้รู้ว่าตัวคอมเพรสเซอร์แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยมันใช้ capacitor ขนาดกี่ฟารัดนะครับแล้วก็ด้วยกำลังไฟนะครับกี่โวลต์นะฮะ อันดับแรกนะครับที่ผมจะทำการเริ่มเช็คนะครับก็คือจะเดินสายไฟคือสายไฟที่มีไฟ live กับ neutral นะครับเข้าไปที่ blower พัดลมนะฮะที่อยู่ในห้องเพื่อเช็คดูว่าพัดลมที่อยู่ในห้องเนี่ยมันช็อตหรือเปล่านะครับก็คือต่อไฟสายตรงเข้าไปเลยนะครับในที่นี้ของผมมันจะเป็นสายสีขาวก็คือสาย live นะครับสายสีดำก็คือสาย neutral เมื่อผมทำการสับคัตเอาต์ขึ้นนะครับจ่ายกระแสไฟมาปรากฏว่าเจ้าตัว blower ทำงานปกติดีนะครับแสดงว่า blower ไม่ได้ช็อตนะต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเช็คคอมเพรสเซอร์แล้วก็พัดลมที่อยู่ข้างนอก เริ่มต้นนะครับผมจะทำการไล่สายจากพัดลมนะมันจะมีอยู่3สายสายสีดำเขาเรียกว่าสาย common นะครับสายสีขาวของผมเนี่ยมันจะเป็นสาย run นะครับแล้วก็สายสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นสายสตาร์ทนะครับซึ่งจะเอาไปต่อกับ capacitor ตัวสีดำจากนั้นผมก็จะทำการถอดสายไฟที่มันติดอยู่กับแผงปลั๊กที่มันส่งมาจากทางด้านของสายไฟฟ้าหลักมานะ ตอนนี้ผมก็ลอง test พัดลมของผมแล้วนะก็ปรากฏว่าพัดลมเนี่ยสามารถทำงานได้ตามปกติแสดงว่า capacitor และพัดลมไม่ได้ช็อตนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะเป็นการพูดถึงเรื่องการต่อสายให้พัดลมมันหมุนนะซึ่งมันก็จะมีหลักการที่ผมบอกไปเมื่อกี้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวผมจะบอกละเอียดอีกทีหนึ่งนะเริ่มต้นให้สังเกตสายสีขาวของผมนั่นก็คือสาย live นะครับก็จะมีไฟนะแล้วก็สายสีดำนะครับก็สาย neutral นะครับซึ่งเป็นสายไฟหลักสาย neutral สีดำนะครับมันก็จะไปเชื่อมกับสาย common สีดำที่มาจากตัวพัดลมที่อยู่ตรงนี้นะส่วนสายที่มีไฟนะครับหรือสาย live ผมก็จะเชื่อมกับสายไฟสีแดงก่อนแล้วก็มาต่อเข้ากับทางด้านสายสีขาวนะครับที่มาจากตัว capacitor นะครับแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับสายทางด้านสายสีขาวซึ่งเป็นสาย run นะจากมอเตอร์ตัว capacitor นะครับจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องสายสีน้ำตาลและก็สายสีขาวอย่างนี้นะเพราะว่ามันไม่ได้จำกัดขั้วนะครับเฉพาะตัวนี้นะแต่มันจะมีบางตัวมีขั้วเหมือนกันอันนั้นก็ไปว่ากันอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่อันนี้มันจะต่อด้านไหนก็ได้นะฮะแต่เมื่อมันต่อออกมาอย่างนี้ผมก็อธิบายอย่างนี้นะครับแล้วก็พูดในส่วนของสายสีน้ำตาลนะครับก็คือเป็นสายที่มาจากสายสตาร์ทนะครับเพื่อจะทำให้มอเตอร์มันหมุนได้นะครับก็ต่อกับสายสีน้ำตาลที่มาจากตัวมอเตอร์นะพัดลมก็จะทำงานอย่างที่เห็นเนี่ยนะส่วน capacitor ของตัวคอมเพรสเซอร์ก็ต่อเหมือนกับตัว capacitor ของพัดลมนะก็เอาสาย common เนี่ยไปต่อเข้าด้วยกันสาย run นะครับก็ต่อเข้ากับสายที่มีไฟนะครับส่วนสายสตาร์ทนี่ก็แยกเดี่ยวๆนะครับมาจากตัวคอมเพรสเซอร์เลยนะครับต่อจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปสับเบรกเกอร์ดูนะครับว่าตัวคอมเพรสเซอร์มันทำงานไหม อ้าวปรากฏว่าพัดลมดับไปเลยนะครับเอาแสดงว่ามันมีผิดปกติที่ตัวคอมเพรสเซอร์กับ capacitor ตรงนี้แล้วแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์มากกว่านะครับที่ว่าน่าจะลัดวงจรผมก็เลยลองต่ออีกรอบหนึ่งนะครับปรากฏว่าตอนนี้พัดลมหมุนแต่เส้นสายที่มีไฟก็คือสายสีแดงที่มุ้ยต่อไว้นะครับมันขาดนะครับแสดงว่ามันเกิดการละลายมันเกิดการช็อตน่าจะคอมเพรสเซอร์หรือไม่ก็ capacitor เนี่ยแหละครับเป็นตัวที่ทำให้เกิดการลัดวงจรแต่ผมคิดว่าคอมเพรสเซอร์นะเพราะว่ามันเก่าแล้วเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะรู้แล้วว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนตัวไหนนะครับก็หลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะฮะส่วน capacitor เราก็สามารถใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดดูก็ได้ครับว่ามันเสียหรือไม่เสียนะ ก็เพื่อนท่านใดนะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ